คั่วพริกพี่น้อง ฉุนไหม ตำเอาดอกมันยังได้เคี่ยวเม็ดเนาะ ปั่นเอามันละเอียดโพด อืม ไฟกลางๆเนาะ พริกป่นสำเร็จรูปในซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ไม่อร่อยอ่ะ ขนาดเอาขั่วซ้ำยังไม่อร่อยเลยพี่น้องเอ้ยต้องมานั่งขั่วพริกเองเนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆขั่วไปก่อนเด้อ เดี๋ยวมันจะไหม้ ช่องนี้ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะพี่น้อง บางคนก็ไม่มีเวลามาขั่วพริกด้วยล่ะ เออเนี่ย มันมาขั่วดูกันเพลินๆพี่น้อง <laughs> พริกก็คู่กับผัก ลาบปลาดุกพี่น้อง อร่อยอร่อย ไม่ได้ทำให้ดูเด้อ เออ ให้ดูพอสมควร อาหารพร้อมแล้วจ้า เพื่อนๆมาร่วมรับประทานอาหารเด้อ นี่ลาบปลาดุก ย่างแซ่บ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 ที่สุดในสามโลกเลยพี่น้องเอ้ย จะทำยังไงดีกับชีวิต อาหารแซ่บๆอยู่ตรงหน้า อันที่จริงเนี่ยบ่ค่อยหิวข้าวเด้อพี่น้อง แต่หากมันแซ่บ ปลาดุกนี่จั่งใดก็แซ่บ เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเฮ็ดจั่งใด ข้างนอกมันเสียงดังอยู่เด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ ข้อยไปซื้อปลาดุกย่างมาแม่นบ่ ปลาดุกย่างมาปึ๊บ ข้อยก็มาต้มใส่กับน้ำปลาร้านัวๆแหม ใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง อืม มาต้มจักหน่อยหนึ่งเพราะมันหอมนะ อืม อืม แล้วก็เอามาทำ ปกติอยู่บ้านนอกไปจ้ะก็ปลาดุกย่างมาก็ทำลาบเลยด้วยแหละ ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าปลาร้าเนี่ย แต่นั้นน้ำปลาเนาะ อืม อันนี้ก็ใส่เครื่องต้มน้ำปลาร้าเครื่องผงชูรสเครื่องน้ำปลา ข้าวคั่วคั่วเอง ข้าวคั่วคั่วเอง พริกป่น ป่นเอง น้องเอ้ย อันนี้ขิงอ่อนพี่น้อง กินไป หน้าฝนไล่ความชื้นพี่น้อง อืมหน่อไม้เผาจากอีสาน แซ่บแซ่บแซ่บไม่ต้องพูดต้องจาเลย อืมคำนี้เผื่อพี่เผื่อน้องเด้ออ้ามแจกพิกัดปลาดุปลาดุกย่างเลยพี่น้อง เขาขายตัวยี่สิบห้าบาท ตัวใหญ่อยู่นี่ นี่อันนี้ใช่ตัวเดียวดินี่ปลาดุกตัวเดียวพี่น้อง ปีสองเขาขายยี่สิบสี่ชั่วโมง ขายทั้งวันทั้งคืนน่ะเขาจะมีข้าวเหนียวมีอะไรอาหารเยอะแยะเลย เขาขายยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้อง ปรีดีพนมยงค์สองหรือว่าซอยแสงทิพย์อยู่ ทางมาท้ายท้ายๆซอย อืม แต่ปลาดุกย่างนี่ไปบางจังหวะก็ไม่เจอเด้พี่น้อง มันหมดไหมบางคนเข้ามาเหมาเป็นสิบตัวน่ะเขาเหมาไปทำอะไรอ่ะเอาไปลาบขายบอกเหรอไอ้น้องที่ขายหมูปิ้งในซอยเนี่ยเขาก็ไปซื้อข้าวเหนียวอยู่นั่นแหละข้าวเหนียวหนึ่งชั่งกิโลขายพี่น้องลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาเยี่ยมชมจ้ะอยู่ดีกินแซ่บเด้อหาแนวบ่แพงสิ <laughs> พอเลือกได้อยู่กรุงเทพพี่น้อง ของไม่ค่อยแพง อืม ว่าแต่อาหารแบบใดที่เฮามักนั่นน่ะ กินไปโลดเนาะ Thanks so much, everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye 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 bye. Really yummy.